ตอนนี้เวลา7โมงเช้านะครับ ที่เอลคาลาฟาเต้ จะป่วยหรือไม่ป่วย ก็ไม่รู้ วันนี้10โมงเดี๋ยวต้องขึ้นรถไปเอล ชาเตนก็ อาจจะต้องตื่นแล้ว มากัน
โอเค วันนี้เริ่มวันแบบป่วยๆนะ กินข้าวเช้าแล้วก็กินยา เดี๋ยวนี้เราจะเดินทางไปอีกเมืองหนึ่งชื่อ Elchalten ซึ่งเป็นเมืองที่จะพาเราไปขึ้นฟิสรอยแท็กซี่มาละเดี๋ยวไปกัน การเดินทางใน Elcalafate ต้องใช้แท็กซี่ ก็ให้โรงแรมเรียกพาเราไปที่ bus terminal ตั๋วเราจองออนไลน์มาแล้ว ไม่ fix ที่นะ นั่งได้ตามใจชอบเพราะว่ารถมีประมาณ 7 คน จาก Elcalafate ไปเอลชัลเตนเนี่ย น่าจะเดินทางประมาณ 2 ชั่วโมงถึง 3 ชั่วโมงนะครับ แต่แค่ครึ่งชั่วโมงแรกก็มีเรื่องแล้วครับ รถเหมือนจะติดหล่มอะไรสักอย่าง In the middle of nowhere ครับ ถ้ามันจะราบรื่นทุกอย่างมันก็ จะไปสนุกอะไรใช่ไหม คือรถบัสของพวกเราเนี่ยติดหล่มนะครับทำให้เราไม่สามารถเดินทางไปต่อได้นะครับ ทุกคนก็ต้องช่วยกันหาวิธีเอารถออกจากหล่มนี้ให้ได้
หาหิน มาดันล้อ
ก็จริงๆใช้ทั้งหินทั้งไม้นะ ตอนแรกก็ดูเหมือนจะมีหวัง แต่ความจริงมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น ไม่รอดนะครับ เราต้องมาดูกันนะครับ ว่าเราจะผ่านสถานการณ์นี้ไปยังไง เดี๋ยวเดินตามพี่คนนั้นเข้าไป เราก็คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะ เพราะเขาพูดสเปน เดี๋ยวเขาให้เราช่วยอะไรก็จะช่วย ครับ คือถ้าทุกคนเคยดูหนังแนวเอาชีวิตรอดเนี่ย มันจะมีตัวเอกอะลุกขึ้นมาแล้วก็พยายามแบบ organize ทุกอย่างให้สถานการณ์มันไปได้ใช่ป่ะ เออ คนนั้นนะไม่ใช่ผมเว้ย ซึ่งพระเอกของเราก็คือชาวบราซิลนะครับ ส่วนเราก็เป็น
สรุปเราก็จะต้องเปลี่ยนคัน
supporting role นะ
เปลี่ยนคันขึ้นรถครับ
คือพวกเราพยายามช่วยตัวเองไปสักพักเว้ย แต่ว่า มันไม่รอดแล้วก็มีตำรวจทางหลวงเนี่ยขับรถผ่านมา ตำรวจแนะนำให้บริษัทรถทัวร์เนี่ยเอารถอีกคันมารับเรานะ แต่ในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีอยู่ เพราะว่าก็มีรถที่จะไปเอลชัลเตนเนี่ยขับผ่านมาพอดีเหมือนกัน เขาก็เลยรับเราขึ้นไปด้วย
น้ำใจนะ โอเค ช่วยเหลือกัน
สรุปวันนี้ก็ไม่ได้รู้สึกพักผ่อนอะไรขนาดนั้นนะ เพราะเจอเรื่องมาเยอะเหลือเกิน นั่งไป2ชั่วโมงครึ่งเราก็ถึงเอลชัลเตนแล้วครับ
Elchalten อ่ะดูป้าย แล้วกันนี้เราก็เดินมาจาก bus station นะครับ เราเดินไปที่โฮสเทลเลยนะ เพราะว่า เมืองมันเล็กมาก คือระหว่างทางที่มาถึงตรงนี้ก็ไม่มีอินเทอร์เน็ตเลย แต่พอมาถึงเมือง Elchalten แล้วก็ถึงจะมีอินเทอร์เน็ต เมืองนี้ก็เป็นเมืองที่ เล็กที่สุดที่เราเคยไปมานะครับ จะเห็นยอดฟิตซ์รอย ตั้งแต่อยู่ในเมืองเลยนะ
โอเค EP ต่อไปเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเดินขึ้นไปชมยอดฟิสรอยกันนะครับ
บัว ไปบัว
การเดิน trail กว่า 20 กิโลเมตรใน
ไป
1 วันจะเป็นยังไงผมจะต้องเดินขึ้นเขาด้วยตัวคนเดียวตลอด 9 ชั่วโมงไหม
ไป หันหน้ามา เอ้ยน่ารัก
รอติดตาม EP ถัดไปครับ บ๊ายบาย ขอบคุณที่มาดูกันนะ
อยากกินเหรอ ไม่มีอ่ะ